ใส่หมดถ้วยเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใส่หมดโอ้ยหมดนี่กินได้ใช่ไหมครับ
<laughs> มันใหญ่มากอ่ะ
นะหมายถึงปลาหมายถึงผม
ใช่เนี่ย ไปครับไปครับไปครับ โอ้ ครับสวัสดีครับผมโหน่งโชว์ วันนี้ผมก็จะมาทำกุ๊กขี้เมา มาผัดเลย
ของผม
เอาไม่ใช่อ๋อ
มา
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาทำเมนูกับแกล้มให้พี่โหน่งกินซะหน่อยนี่ครับผมปลาตั้งโกะไม่ใช่
อันนี้ปลาอะไรเนี่ย เฮ้ย
อันนี้ปลากระพงนะดูตัวใหญ่มาก
อ๋อ
วันนี้ทำเมนูครับปลากระพงราดพริกแกงนะครับนี่
ไม่ใช่ปลากระพุงใช่ไหม
อันนี้แต่กระพงก็มี
อ๋อ
<laughs> บอกเลยว่าวันนี้เห็นพี่โหน่งชอบกินอาหารป่าๆเผ็ดๆนะครับ
ใช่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 
นี่เลยแล้วก็ปลาทอดแล้วก็ราดกับพริกแกงเลยบอกว่ากับแกล้มนี่นัวแน่นอน
อ๋อ อันนี้คือพริกแกงเราใส่หมดถ้วยเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใส่หมดโอ้ยหมดนี่กินได้ใช่ไหมครับ อันนี้เอาไม้โชยเฉยถามว่านี่ทำเองไหมไม่มีทางนะครับขี้เกียจก็ซื้อตลาดเอา
อ๋อ อ่าใช่ใช่ใช่ อันนี้โหระพาก็ปลูกเอง
ใช่เพราะว่าตั้งแต่รดน้ำพรวนดินเลย
ใครปลูกใครปลูก อ่า
ไม่ใช่ผม
อ่า
คนที่ขาย
เหรอ
แล้วมีนี่ครับผมอันนี้กระเทย อ้าวไม่รู้
ไม่ใช่
ไม่ตบไม่ด้วย
นี่มันกระเทียม
กระชาย
อ๋อ
อะไรครับเนี่ย
<laughs>
อันนี้พริกชี้ฟ้านะครับใบมะกรูดนะครับแล้วก็อันนี้พริกไทยอ่อน
พริกไทยอ่อน
แค่นี้เองแล้วก็มะเขือนะครับ
อันนี้แป้งนี่เรามาทาหน้าเปล่าครับ
ใช่ครับจะได้น่ารักหน่อย
ไม่ใช่
เมื่อกี้คือเอ็นหน้าแล้วนึกว่าทาจริง
อันนี้ก็เป็นแป้งมองระยะนะครับแป้งมองระยะนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นน้ำสงกรานต์กัน
ชุบแป้งปลานิดนึง ใช่ครับผมขาดแค่ปืนฉีดน้ำเฮ้ยอะไรเนี่ยไม่ใช่
เฮ้ย
โอเคครับเราก็มาทอดปลาก่อนนะครับ
ทอดเลยทอดเลยทอดดิ
นี่ ทอดเลยถือหมักก่อนแป๊บนึงโอ้โห
อ๋อ
นี่ครับปลาผมใช้ตัวใหญ่เลยนะ
มันใหญ่มากอ่ะ
หมายถึงปลา หมายถึงผม
ไม่ใช่เนี่ย ไม่ใช่
อ่ะ
อันนี้คือเดี๋ยวไปคลุกแป้ง
เดี๋ยวเราโรยเกลือนิดนึงให้มันมีรสชาติหน่อยนะครับแล้วคลุกแป้งนิดนึงนะครับง่ายๆเลยทำไม่ต้องซีเรียสเยอะอ่ะโรยเกลือไป
อ๋อโรยเกลือ อ๋อ
ไม่ต้องให้มันเค็มมากนะครับเพราะเดี๋ยวพริกแกงก็มีรสชาตินะ
เหรอ
ใช่ครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเค็มมันไปใหญ่ตั้งแต่เรียเป็นน้ำปลาก็ไม่จำเป็นอีกเลย
อ๋อ
เธอโรยเกลือนิดเดียวพอนะครับ
เสร็จแล้วก็แป้งใช่ไหม
จานนิดนึง
อ่า
น้ำกระเทียมเอ้ยไม่ให้น้ำพริกของพริกไทยไม่ต้องใส่นะครับเพราะเดี๋ยวมันจะไปตัดรสพริกแกง
แล้วก็มือนี่ล้างแล้ว
ล้างแล้วครับ
ล้างเมื่อไหร่
เมื่อวาน <laughs>
เมื่อวานอ๋อ
คลิปนี้ลื่นจริงเว้ย โรยไปหน่อยนะครับ
อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้โรยแป้งครับโรยแป้ง
โรยแป้ง โรยแป้งแล้วต้องปาดน้ำด้วยเปล่า
ป่าน้ำเล่นสงกรานต์ไปเลยไหมครับพี่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้เล่นมา2 ปีแล้วเนี่ย
เหรอ
แล้วเขาจะให้เปิดให้เล่นไหมในปีนี้คุณว่า
ผมนี่คิดถึงมากเลยเนี่ย
อ๋อคิดถึงหมายถึงว่าคิดถึงการเล่นการเล่น
คิดถึงว่าปะแป้งสาวๆอย่างเดียวเลยนี
เฮ้ยเดี๋ยวใครเล่นเมย์พี่โหน่งกันมาหน่อยวะ
่ เฮ้ย
เราทำกันชิวๆครับวันนี้ มาครับ
มาครับมาครับ
น้ำมันเราตั้งไว้แล้วนะ
น้ำมันร้อนแล้ว
น้ำมันร้อนแล้ว
น้ำมันร้อนมากเนี่ย
ร้อนยังพี่
เอานิ้วจุ่มดู
ลองเทให้หน่อย
ไม่ใช่จุ่มดิ
เอา เดี๋ยวใครจะเทครับผมว่าเริ่มร้อนละ
โอ้โหนี่เทคนิคการเทสนะครับน้ำมันร้อนโอ้
เราแน่นอนทางนี้
โห
ครับผม น้ำมันเยอะไปเลยมันจะได้ฟูๆฟ่องๆไม่ติดกระทะนะครับ
นี่ ไม่ได้กระทะเหรอ
เพราะว่าทอดในหม้ออะไร
อ๋อมันพริ้วมันพริ้ว
พริ้วพริ้วนี่ครับ
พริ้วไหวเหมือนสายลม
นี่เรียบร้อย
ไหนดูท่าพริ้วหน่อยดิ
พริ้วอะไรครับ เล่นด้วยหมดแหละ
พริ้วไหวเหมือนสายลม
เสร็จแล้วปุ๊บเราก็รอนะครับทอดประมาณ 5-6 วันนะครับผมสัปดาห์หนึ่งทอดไปเลย นานไปนะครับไม่ช่วยด้วย
นี่นะครับพริ้วไหวเหมือนสายลมนี่ ไม่ติดกระทะโอ้โห
รออีกนานครับรออีกนาน
เอ๊ะ ปลาที่ทอดนานไหมครับเนี่ย
นานพอสมควรครับ
เอาแล้วช่วงรอทำอะไรอ่ะ
คนอื่นอาจจะคิดว่าเอ้ยทำผัดพริกอะไรผัดพริกแกงหรือเปล่าไม่ใช่ครับนี่ระหว่างรอ
ช่วงรอคอแห้ง
จิบจิบไปครับอย่าแผ่ว ชื่นใจจริงๆโอเคครับนี่เลยพอเราซ้ำอีกรอบหนึ่งดูโอ้โห
โอ้ย
กรอบกรวบ
สีสันสวยงามมาก
น่ากินมาก
แล้วนี่มันรูอะไรเนี่ย
ไอ้นะครับ
รูอะไรอ่ะ
เฮ้ยใครไปเด้ามันวะเฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
มันเป็นรูปลา
อ้าวเหรออ๋อ
เวลาหั่นจะเป็นอย่างนี้แหละครับเป็นรูช่องท้องมัน
นึกว่ารูปูเฮ้ย
ไม่ใช่ ราดปั๊บเลย
ปลาตัวใหญ่มากนะครับก็หนึ่งชิ้นได้แค่หนึ่งจานนะครับ
ตอนนี้จัด
ครับเอาปลาเนี่ยไปใส่จานเรียบร้อยแล้วต่อไปทำอะไรต่อครับ
ก็ดื่มเหล้าเว้ยไม่ใช่ครับแล้วผัดพริกราดนะครับผมเรียกว่าผัดพริกราดเลย
เฮ้ย อ๋อ เฮ้ยอะไรมันแรงเลยนะเนี่ย
นิดหน่อยพี่โชว์แต่จริงๆใช้ไฟเบา
อ๋อ
เราก็เลี้ยงกระทะนิดนึงนะครับ
เลี้ยงกระทะนี่คือใช้อะไรเลี้ยงครับ
ใช้เป็นพวกข้าวสารอาหารแห้งนมสดไว้ไม่ใช่ใช้น้ำมันเลี้ยงครับ
อ๋อ มันเหมือนก็เลี้ยงหวานป่ะใช้หน้าแข้งเลี้ยงอ่ะ
เอ้ยอ๋อนี่กำลังจะโชว์เลยพี่
ไม่ใช่อ่ะ
ที่บ้านใช้อะไรเลี้ยงพี่ช่วยเลยพี่เนี่ย
เลี้ยงที่ห้วยขาแข้ง
นี่ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะใส่น้ำมันเล็กน้อยแล้วใส่พริกแกงเลยครับตอนนี้ปลา2ตัวใส่เยอะหน่อยนะ
ได้
ครึ่งหนึ่งเลย
ครึ่งหนึ่งอ๋อ
เยอะหน่อยเยอะหน่อยเพราะว่าปลา2ตัวนะ
แล้วก็ถ้ากลัวไม่เผ็ดยังไงนี่มีพริกด้วย
ใส่แน่นอนครับ
อ๋อเพิ่มสีสันด้วย
เพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความหอม
มีกระเทียมด้วย
กระเทียมกับพริกเพิ่มไปเลยครับเราเน้นวันนี้จัดจ้านหน่อย
วันนี้มาแบบเถื่อนๆเถื่อน
เถื่อนหน่อยเถื่อนหน่อย แต่ว่าตอนนี้ก็ผัดพริกแกงให้มันแบบว่าสุกนิดนึง เดี๋ยวค่อยใส่นมไปชอบกะทิใส่กะทิชอบนมใส่นมแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเมนูพวกนี้ใส่นมนัวกว่า เพราะว่าผมชอบนมมาก
ใส่นมหรือว่าใส่นม
ถ้าใส่นมต้องให้คนอื่นมาใส่ให้ดู ถ้าเกิดกลัวไม่ใส่นมนิดนึงให้มันเลี้ยง
ได้อันนี้คือนมสด
นมสดครับ
นมสดรสจืดอันนี้คือใส่นมเพื่อ
ให้มันนี่หน่อย
ให้มันนัว
ให้มันนัวหน่อย ใส่น้ำมันไปนิดนึง ใส่ไปครับ เราต้องผัดให้มันสุกนิดนึงนะ มันจะได้หอมๆขึ้นไปเลยนะครับ วิธีการแล้วแต่คน
แล้วทำไมต้องเคาะกระทะด้วย
เรียก
อ๋อ
ลูกค้าเรียกลูกค้า
เรียกลูกค้านี่มันตี 2แล้วเธอเฮ้ย
พอรู้สึกว่าพริกแกงอ่ะเริ่มจะสุกแล้ว ไม่ได้ทำแกงนะครับไม่ต้องให้มันแตกมันขนาดนั้นนะครับ ใส่เครื่องก่อนก็ได้หรือว่าจะใส่น้ำซุปก่อนได้
เอาเครื่องคืออะไร
ผมใส่น้ำซุปก่อนนะครับ
อ๋อมันน้ำซุปด้วย
ซุปนิดนึงนะครับเราจะปรุงรสกันแล้ว
นี่นะครับก็จะทำให้เขานัว
ขึ้นใส่เครื่องไปเลยนะครับเดี๋ยวปรุงรสทีเดียว
ใส่เครื่อง อันนี้เป็น มะเขือ
มะเขือใส่ไป เครื่องเยอะเครื่องน้อยแล้วแต่คุณชอบนะ
นี่นะครับเครื่องที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสมุนไพร
ทีนี้เราจะไปราดปลาใช่ไหม ใส่ข้นอย่างนี้ราดไม่ได้นะ
ไม่ได้
เราเติมเลยครับแล้วแต่คุณชอบ
อ๋อต้องเติมนมสด
เติมไป โอเคครับทีนี้ เริ่มปรุงรสดีกว่า อาหารไทยเนี่ยนะปรุงรสเนี่ยเปิดไฟเบาๆหรือปิดไฟได้เลยนะครับแล้วค่อยเปิดใหม่ได้
ได้ นี่คืออะไรครับ
ซอสเด็กประสงค์ ใช้ทุกคลิปใส่ครับใส่ไปเลยครับ
ฝาเขียว
ถ้าระยะนี้นะผมว่าใส่สอง โอเคครับนี่น้ำปลานิดนึง
ปลา
ปรุงเค็มอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ
ใช่
เพราะว่าพริกแกงอาจจะเค็มนะครับ
เพราะว่าผมเนี่ยชอบเค็มมากเลย
ปลาเค็มอุ้ยหมายถึงว่าอะไรเอ่ย
ผมขี้เหนียว
นะครับแล้วก็ชูรสขาดไม่ได้เลย
อ๋อ
ใส่ได้แซ่บหลายนี่เอาเลยเฮ้ย
ฮึบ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 อะไร
เห็นไหมน้ำตาลนิดนึงน้ำตาลช้อนนึงก่อนครับไป โอเคเดี๋ยวเราชิมก่อนนิดนึงรสไง
ได้ชิมเลยชิมดิ
เฮ้ยคนก่อน
อ๋อคนก่อนนะอ๋อ
คนก่อนนิดนึง นัวมากตอนนี้นัวมาก ยังไม่มา เรียกว่ายังไม่ถึงเลยยังไม่มาเลย ใช่ไหม
เฮ้ยมาดิเฮ้ยจงมา
ไม่ ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
รสชาติ
อ๋อ
กูจะอยู่ได้ไหมเนี่ยร้าน รสชาติยังไม่มาครับ
ไม่มานะครับตามต่อเนื่อง
เติมต่อนะครับเติมต่อไม่มา
รสชาตินี้ต้องเข้มข้นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปราดปลาอีกใช่เรามีพริกไทยด้วย
ไปแล้ว ใส่นิดนึงให้มันเผ็ดร้อนหน่อย
อันนี้อะไรนี่อะไรเนี่ย
นี่เป็นรสดีเฮ้ยผงปรุงรส
รสดี
นิดนึงนะครับ
เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ย มองไม่เห็นหรอก
ตามชอบตามชอบ
อันนี้นึงครับ
เฮ้ยอะไรวะไม่รู้
น้ำปลานิดนึง
ได้ ตอนนี้กุ๊กก็ชิมประมาณ80รอบแล้วนะครับ ได้ที่แล้วเพราะว่าไปหมาทีก็เลยต้องชิมแล้วชิมอีกชิมแล้วชิมอีก
ไม่มาทีครับเริ่ม
ส่วนโหน่งนี่ครับชิมไป2รอบพอแล้วโอ้โหเยอะจังก็คือเป็นสูตรนี่คืออะไรเนี่ย
รสไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
สูตร ใช่
นี่ครับมาแล้วใส่ไงครับ
สุดท้ายคือ โหระไป
โหระพา
โหระพา
แล้วก็พริกขี้หนูสวนใส่ไปเลยครับ
ลูกโดดลูกโดดลูกโดด
แต่มันจะเผ็ดไม่สะใจ โอเคกำลังดีครับ ความเข้มข้นดูดิ
คน เข้มข้นแน่นอน
แน่นอนดูดิโหน่ากินมาก
นี่นะครับปลาก็อยู่ในจานสองจานเรียบร้อยแล้ว
มาครับ
นะ
เอายังเอายัง
เอาดิเอาดิ
นะครับราดปลาไปเลยครับ
โอ้สวยงามสวยงาม
โอ้โห คุณดูคุณดู
ดูอยู่ดูอยู่
น่ากินมากๆนะฮะอีกตัวนึงไปครับ โอ้ยต้องอย่างนี้นะ
โอ้ย
ยอดไปเลย เบาๆหน่อยคุยกันนะ
กระพงทอดราดพริกแกงขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ หมดแสง
นานจริง
อันนี้จะเป็นปามี่มาจากอนาคตนะครับนี่ ก็
เหมือนจริง
เหมือนจริงเหมือนจริงเหมือนจริงปามี่มาจากอนาคตนะครับเหมือนจริง
เหมือนจริงเหมือนจริง เหมือนมากบอกเลย
เป็นครับเป็นครับเป็นครับ
ยัง
เอายังบอกนิ่งมากกูยังไม่แดก
โอ้ย
เป็นครับเป็นครับเป็นครับ โอ้
โอ้
โอ้ โอ้เหมือนมากเหมือนมาก
นี่นะโคตรเหมือนอ่ะ ไหมไอ้เย่เย่